อภิวัฒน์จับ350รอ
เอาแดงไปเอาแดงไปเอง แดงไปเอง
ดำ 350นันทวุฒิจับ351รอ ดำ 351ชานนท์จับ352รอ ทหารบกผลัดที่1มณฑลทหารบกที่13 352สินชัยจับ354รอ ดำ 354วสินทร์จับ355รอ
ผมพวกให้ก้อนวัวเราไปเลยเดี๋ยวแดงนะ
ดำ 355ธีระเดชจับ357รอ
แดงนี่เลย เรียกช้อนเลย
ดำ 357ยุทธภูมิจับ361รอ ดำ 361รามินจับ362รอ ดำ 362พานุวัฒน์จับ365รอ ดำ 365กสิกรจับ366รอ ดำ 366ธีรวัฒน์จับ369รอ ดำ 369พิมพ์นัยจับ370รอ ดำดำ370ธีรพลจับ372รอ ดำดำ372พิเชษจับ374รอ ดำดำ374ธีรกรจับ376รอ
ชินชินดำบอก
ดำดำ376ศิวพงศ์จับ
ฮัลโหลฮัลโหล
379รอ
ชินชิน
ได้ ทหารบกผลัดที่2มณฑลทหารบกที่11 379 ดานุกรจับ
เป็น จังได
380รอ
<laughs> ขนลุกวะ
หัวใจเต้น
หัวใจเต้นเป็นจังไดหัวใจเต้น
ก็บอกว่ามึงดำแล้วกูแดงนั่นเลยกูจำว่าดำ
เออ โอ้ยไอ้อย่างคนลุกนะ <laughs> ดีใจน้ำดีใจน้ำ
380ยุทธจักรจับ381รอ ดำดำ381อภิสิทธิ์จับ386รอ ได้ ทหารบกผลัดที่สอง ทหารบกผลัดที่2มณฑลทหารบกที่13 386นิลพัฒน์จับ514รอ ได้ ทหารบกผลัดที่สอง ทหารบกผลัดที่2มณฑลทหารบกที่13 514จักรพลจับ109รอ ด ต่อไปเป็นตำบลเชียงหวางครับ109ธีรพัฒน์จับ110รอ
ที่สอง
ทหารบกผลัดที่2มณฑลทหารบกที่11 110ธีรพัฒน์จับ111รอ
ทหารบกผลัดที่สอง
ทหารบกผลัดที่2มณฑลทหารบกที่13 111ณัฐพงศ์จับ112รอ112ธนงศักดิ์จับ113รอ113พงศกรจับ115รอ115